สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแป้งและช่อง PM Ford นะคะ วันนี้เราจะพามาชมตัว Open Cab XLT ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสีแดงดำเท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คันนี้เนี่ยติดเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ เรียกได้ว่าเต็มตัวฝากระโปรงเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีดำด้านนะคะดำเงาแบบตัวรถแล้วก็ตัดดำด้านนี่ แล้วก็มีตัวแรดนะคะ เป็นแบบ 3D สีแดงแบบนี้เลย คันนี้คือเน้นแต่งเป็นแบบโทนแดงดำนะคะ ถัดลงมาเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับขอบสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟนี่เป็นไฟ LED นะคะ 3 จุดเลย ตัวนี้นะคะติดครอบไฟหน้าด้วยนี่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ford Ranger เนี่ยเป็นสีแดงพอดีเลย ก็จะเป็นแบบดำแดงคุมโทนทั้งคันเลยค่ะ มาด้านข้างกันบ้างตัวนี้นะคะ ติดคิ้วล้อขนาดใหญ่เลย เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเอง ตัวแม็กแล้วก็ยางของคันนี้นะคะแม็กเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงดำแล้วก็เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ยางเป็นยาง Monster AT3 นะคะ สเปคยาง 265 70 R16 นั่นเองค่ะ นี่เท่มากๆเลยด้านข้างนะคะ นี่สติกเกอร์สวยมากเลย สติกเกอร์นะคะจะเป็นสีเทานมแบบนี้นะนี่มีลายแบบสายฟ้านะคะ มีคำว่า Wildtrak สีแดง แล้วก็ตรงนี้นะคะติดเป็นครอบเบ้ารองมือจับด้วยนะ นี่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวสำหรับ XLT เนี่ยเขาก็จะมีตัว Smart Keyless ด้วยสามารถล้วงเพื่อเปิดนะคะ หรือว่าล็อกรถแบบนี้โดยที่มีกุญแจอยู่ในตัวไม่ต้องหยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีราวหลังคาสีดำด้านด้วย ตัวนี้คือตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างตัวนี้นะคะ ติดในส่วนของนี่เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะนี่เป็นสีดำด้านสวยมาก ด้านบนนะคะ ติดเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นตัว Outlander นะคะนี่เป็น roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้เลย แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายของตัว Open Cab XLT เนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เหยียบกระบะท้ายมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนี่ติดเป็นครอบไฟท้ายไปด้วยนะคะสำหรับฝากระบะท้ายเนี่ยติดครอบฝากระบะท้ายด้วย เป็น FORD สีดำตัดขอบสีแดงเหมือนกับตัวกระจังหน้าเลยค่ะนี่เท่มากๆเลยสำหรับตัวโลโก้ Ford ของ XLT เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วนะคะ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอด้านในเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Open Cab XLT แต่งสวยๆ คันนี้ที่แป้งพามาชมเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะพามาดูรถรุ่นไหนแต่งอะไรบ้าง ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ